สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็มาพบกับขวัญข้าวฟอร์ดจัดเต็มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะ เราก็มาเจอหน้าขวัญแล้วก็ต้องนึกถึงรีวิวรถ Ford Ranger ใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะ ตัวด้านหลังขวัญตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Ford Ranger Wildtrak นะคะ ตัวนี้ ก็ราคารถนะคะขับเคลื่อน 2 ล้อจะอยู่ที่ 129,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อจะอยู่ที่ 1,265,000 บาทนะคะ ตัวนี้ค่ะที่ขวัญเอามารีวิววันนี้นะคะ ก็จะเป็น ตัวรถนะคะ สีขาวนะคะ แต่งแบบหน้า F-150 Spider นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวแต่งที่ลูกค้านิยมแต่งกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า วันนี้ค่ะ ตัว Spider เราเนี่ยมีแต่งอะไรบ้างนะคะค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ FORD นะคะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะคะ เพื่อจะให้ match กับตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED ค่ะ สีส้มนะคะ 3 ดวงตรงนี้นะคะค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ กันชนหน้านะคะกันชนหน้า F-150 พร้อมกับไฟตัว C นะคะ ไฟ daylight ตัว C ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้า F-150 นะคะ ตัว Spider แล้วก็ถัดมาค่ะตัวนี้ค่ะ เพื่อให้ หน้ารถเราเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะใส่เป็นสกู๊ปหน้านะคะ ของ แรดนะคะ จะมีโลโก้แรดอยู่นะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสกู๊ปใหญ่เลยเนาะค่ะ แล้วถัดมาก็จะเป็นครอบไฟหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับหน้ารถนะคะ ถัดมาค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับ กันชนหน้า F-150 นะคะ จะเป็นซุ้มล้อนะคะ 6 นิ้วค่ะตัวนี้ค่ะ จะไม่มีหมุดนะคะ เป็นซุ้มล้อเรียบนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ ยางตัวนี้นะคะจะเป็นยางขอบ 16 นะคะ ซีรีส์ยาง 265 70 นะคะ ขอบ 16 จะเป็นยางฮันคุกนะคะ AT2 นะคะ ตัวนี้ค่ะ ดอกยางจะสวยมากแล้วก็ถนนนะคะ มาพร้อมกับแม็กเลย นี่ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบ้ามือจับนะคะ เบ้ามือเปิดตรงนี้นะคะ เราจะป้องกันรอยขีดข่วนขณะที่เราเปิดรถนะคะ ตัวนี้ ชุดแต่งก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะที่เพิ่มขึ้นมา สติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ จะเป็นสติกเกอร์ลาย Raptor แต่ว่าตัวอักษรเนี่ยลูกค้าจะใช้เป็นเขา Wildtrak เพราะว่าตัวนี้เป็น Wildtrak ลูกค้าก็เลยใช้เป็นอักษร Wildtrak นะคะ ซึ่งลายจะเป็นลายรถ Raptor เนาะแล้วก็ด้านหลังนี่เลยค่ะ จะเป็นครอบไฟท้ายนะคะครอบไฟท้าย ตัวนี้นะคะ ก็ทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เพราะ Wildtrak เราเนี่ยมาพร้อมชุดแต่งเกือบครบชุดแล้วค่ะ เราแค่มาแต่งเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเองค่ะ รถก็จะดูสวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยว ขอให้ไปดูรอบๆตัวรถดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอไปรอหน้ารถดีกว่าเนาะ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ค่ะ เป็นไงคะ เมื่อกี้ไปดูรอบๆตัวรถมาแล้วนะคะ ก็อย่างที่ขวัญบอกค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราเน้นแต่งนะคะ กันชนหน้านะคะ เป็นหน้า F-150 หน้า Spider นะคะ ตัวนี้ค่ะ เรามีชุดแต่งมาแล้ว เราก็เลยแต่งแบบ แต่งแค่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าถูกใจคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อขวัญได้นะคะที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ 094-659-9596 นะคะ ตอนนี้นะคะ Wildtrak เรานะคะ มีทั้งแคมเปญนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ 0% นะคะ แล้วก็มีทั้งส่วนลดหลักแสน ใช้เงินออกรถหลักหมื่นนะคะ ตัวนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ แค่หมื่นต้นๆเองค่ะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ อยากแต่งแบบไหนค่ะ ก็ติดต่อขวัญได้นะคะ สามารถจองออนไลน์ได้นะคะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะ ขวัญส่งรถให้ถึงที่นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เราดูแลลูกค้าให้ถึงที่นะคะ แล้วก็ปลอดภัย 100% นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะขวัญขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยว ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะคะว่าขวัญจะรีวิวรถ อะไรให้กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องขวัญข้าวฟอร์ดจัดเต็มให้ขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขวัญขออนุญาตไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ